สังคมบูชาคนในเครื่องแบบ จนลืมดูว่าใต้เครื่องแบบนั้นมันเน่าเฟะแค่ไหน ผู้หมวดและไฮโซต่ายเป็นสามีภรรยาอยู่ด้วยกันมาแล้วหนึ่งปี ผู้หมวดเป็นตำรวจที่มีคนนับหน้าถือตา แถมหล่อและอายุยังน้อย ทั้งสองดูรักกันดี จนกระทั่งพักหลังๆพี่หมวดเปลี่ยนไป โทรไปไม่ค่อยรับสาย ให้รอสายนานกว่าปกติ
ไม่รับสายอีกแล้ว วันนี้โทรไปไม่รับสายสักครั้ง
จะให้รับสายได้ยังไงเขาติดกลิ่นใหม่อยู่ เป็นหมอตำรวจ ชื่อว่าหมอเมย์สาวสวยสุดฮอตแผนกจิตเวชทั้งสองทำงานด้วยกัน เจอกันบ่อยๆ ในงานบรรยายให้ความรู้ การเอาตัวรอดและการป้องกันยาเสียสาว หมอเมย์เป็นที่รู้จักกันดีในโซเชียล คนแชร์คลิปเธอเป็นแสน ทุกคนขนานนามว่าฮีโร่ของผู้หญิง ทั้งสองนัดเจอกันบ่อยครั้ง ทั้งที่หมอก็รู้ว่าพี่หมวดมีเมียอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคในความรักครั้งนี้ ถ้าคนมันคิดจะเอา รู้ว่าเขามีเจ้าของ แต่ก็ยังอ้าขารับของทั้งที่ไม่ใช่ของตัวเอง แต่ที่จริงแล้วหมอเมย์ใช้พี่หมวดเป็นเครื่องมือบังหน้าทำธุรกิจขายยาเสียสาว ส่งของด้วยการใส่กล่องของขวัญ ลูกค้าแต่ละคนมีแต่คนใหญ่คนโต ทั้งลูกคนรวยทั้งนักธุรกิจ อาเซียอาเฮีย และพวกที่ไม่มั่นใจในตัวเอง นักศึกษาก็ไม่เว้น หมอเมย์ไม่สนว่าเขาจะไปทำอะไร มีส่งแบบออนไลน์ให้ไรเดอร์มารับของถึงหน้าบ้าน หมอเมย์รวยขึ้นในพริบตา ทั้งบ้านหรู เงินทองและข้าวของแบรนด์เนม อีกด้านหนึ่งของเมียหลวงไฮโซต่าย รู้สึกว่าพี่หมวดแปลกไป จึงจ้างนักสืบเพื่อตามถ่ายรูปทุกฝีก้าว
ทำงานได้ดีมาก ตกลงมันอยู่กับผู้หญิงคนนี้นะ
ใช่ครับ และยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมเห็นผู้หญิงคนนี้ที่เป็นหมอไปส่งของขวัญให้ผู้ชายหลายคนแทบทุกวัน
ต่อไปนี้เธอตามสืบผู้หญิงคนนี้ต่อไป อะไรเพิ่มเติมมาบอกฉัน
อีกด้านของยาเสียสาวได้ทำงานแล้ว ลูกคนรวยใช้ยาเสียสาวในผับ บางคนก็ไปผสมเหล้าเพื่อให้ตัวเองมึนเมาและสนุกมากขึ้น ไอ้ลูกคนรวยมันเล็งผู้หญิงคนนี้ไว้แล้ว คืนนี้เสร็จกูแน่ มันรีบเข้าไปทักทายตีสนิทและหยอดยาในแก้วผู้หญิง ก็นั่นแหละ เรื่องนี้มันทำบ่อย ผู้หญิงเมา สลึมสลือไม่ได้สติ มันก็พาตัวไปที่ห้องเชือด บางคนก็ได้สติแต่ว่าไม่มีแรง บางคนก็หลับไปเลย พอสาวในผับตื่นมาก็เห็นพวกมันทุกคน หน้าตาหื่นกามน่ากลัว
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย พวกแกจะทำอะไรฉัน
ก็นั่นแหละครับ เหมือนทุกราย ผู้หญิงบางคนไม่ได้สติจนจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ก็มี บางคนหลังจากเกิดเหตุการณ์จนท้อง แต่จำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย นี่คือฤทธิ์ของยาเสียสาว พวกเด็กเอ็นและผู้หญิงที่เที่ยวกลางคืนจะเป็นกลุ่มที่เสี่ยงที่สุด ใช่ว่าพวกเลวพวกนี้มันจะไม่อยู่รอบตัวเรา คนเลวแบบนี้มีอยู่ทุกที่แหละครับ ขนาดคนใส่เสื้อกาวเป็นหมอยังเหี้ยได้เลย มีผู้หญิงอีกหลายคนต้องเจ็บปวด บางคนเป็นบ้า เป็นโรคซึมเศร้า เป็นแผลในใจที่ไม่มีวันหาย เป็นตาบาป เจ็บปวดตลอดชีวิต ไม่มีทางรักษาได้ เป็นบ้าทำร้ายตัวเอง และอาจถึงขั้นจบชีวิตลง บางทียาปริมาณเยอะก็ฆ่าคุณได้ ก็เห็นเห็นกันอยู่ในสังคมสมัยนี้ แต่หมอเมย์สนหรอ ก็ไม่นะ เธอยิ่งร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆ ร่ำรวยบนกองทุกข์ของคนอื่น ถึงเวลาที่เมียหลวงจะเอาคืน เธอจ้างคนไปล่อขอซื้อยา แต่งตัวเป็นผู้ชายนักธุรกิจหน้าตาดี น่าเชื่อถือกลุ่มที่เธอไว้ใจ พ่อต่ายเปิดกล่องของขวัญ
ฮะ นี่มันยาเสียสาวนี่นา กูว่าอยู่รวยเอารวยเอาผัวฉันต้องมาอยู่กับแก
ต่ายเลยจ้างผู้ชายหล่อหน้าตาดี ทำทีตามจีบหมอเมย์และเธอให้พนักงานเสิร์ฟหยอดยาเสียสาว หมอเมย์